หากพูดถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ก็คงไม่พ้นวัย 14-15 นี่แหละครับ เมื่อ10 กว่าปีก่อน ผมก็เป็นเด็กม.3 คนหนึ่ง ที่ฐานะทางบ้านก็ไม่ค่อยจะดีนัก หรือจะเรียกได้ว่า ยากจนเลยก็ได้ครับ ครอบครัวของผม พ่อกับแม่ก็แยกทางกัน โดยที่ผมไม่เคยเห็นหน้าพ่อของผมเลย มาเป็นสิบ สิบปีแล้ว ผมอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าเก่าๆ กับแม่เพียง2 คน และด้วยความที่แม่ของผมสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนัก จึงทำได้แต่เพียงงานรับจ้างทั่วๆไปเท่านั้น หลังจากที่ผมเรียนจบชั้นม.3 ผมก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ว่าผมจะไม่เรียนต่อแล้ว ผมไม่อยากให้แม่ต้องลำบาก ไหนจะโรคประจำตัวที่ต้องไปหาหมออยู่บ่อยครั้ง หลังจากที่ผมออกจากโรงเรียน คุณป้าบุญมา ซึ่งเป็นเจ้าของห้องที่ผมกับแม่เช่าอยู่ ก็รู้สึกสงสารและเวทนาผม แกบอกว่าแกมีญาติอยู่คนหนึ่ง กำลังหาเด็กมาช่วยงานของแก ซึ่งก็เป็นงานง่ายๆ แค่คอยเช็คจำนวนคนบนรถบัส คอยดูแลความเรียบร้อย คอยเป็นเพื่อนพูดคุยกับคนขับเพื่อไม่ให้หลับใน หรือพูดง่ายๆก็คือเด็กประจำรถบัสนั่นแหละครับ น้าก้องแกก็รับผมเข้าทำงาน ตามคำรับฝากของป้าบุญมา น้าก้องแกเป็นคนแปลกๆแต่ก็ใจดี น้าก้องแกอายุประมาณ40กว่าๆซึ่งก็น่าจะมากกว่าแม่ของผมนั่นแหละครับ แต่แกก็อยากให้ผมเรียกน้าเสียมากกว่า น้าก้องแกเป็นเจ้าของปั๊มหลอด ปั๊มหลอดก็คือปั๊มน้ำมันเล็กๆของชาวบ้าน ที่เห็นได้ทั่วไปตามต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจ ว่าภาคกลางจะเรียกว่าอะไร แล้วแกก็มีรถบัสอยู่2 คัน สำหรับเอาไว้รับส่งคนงาน พร้อมกับรับจ้าง วิ่งเหนือลงใต้ แกก็ไปได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ผมกับน้าก้องก็ทำงานอยู่ด้วยกันสักพัก จนในช่วงหลัง น้าก้องก็เริ่มให้ผมหารายได้พิเศษเพิ่มเติม ด้วยการให้ผม เฝ้าปั๊มน้ำมันให้แกในช่วงที่ไม่มีงาน ข้าไม่เคยเจอเด็กขยันอย่างเอ็ง ข้าถูกใจว่ะ นี่คือคำพูดประจำของน้าก้อง ที่แกมักจะชมผมอยู่เสมอ ตลอดเวลาที่ผมทำงานอยู่กับแก แกก็มักจะให้เงินผมเกินค่าจ้างที่ตกลงกันไว้อยู่เป็นประจำ ทำให้ชีวิตของผมก็เริ่มที่จะดีขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่ผมกำลังนั่งเฝ้าปั๊มอยู่ในช่วงเย็น รถบัสอีกคันของน้าก้อง ที่จ้างพี่เหนือ ซึ่งเป็นหลานชายแท้ๆของแกอีกคน คอยขับรับส่งคนงาน ก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น เวรแล้ววะ ไอ้เหนือทำรถตกถนน ไอ้เหนือน่าจะเสียแล้ววะ คำพูดของน้าก้อง ที่พูดกับผมหลังจากที่รับโทรศัพท์ มันทำให้ผมขนลุก ตั้งแต่ปลายเท้า ขึ้นมายันใบหูเลยทีเดียว น้าก้องได้เสียหลานชายของตัวเองไป พร้อมกับเด็กรถอีกคนหนึ่ง แต่ก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ที่ในเที่ยวนั้นเป็นรถขากลับ เลยไม่มีผู้โดยสาร แต่ก็เหลือแค่รถที่สภาพพังยับเยิน พร้อมกับหนี้สิน ที่ยังต้องส่งค่างวดที่ค้างอยู่ และตั้งแต่นั้น น้าก้องแกก็เริ่มเปลี่ยนไป แกเริ่มมีอารมณ์ฉุนเฉียว รายได้ที่เคยให้ผม แกก็ให้บ้างไม่ให้บ้าง บางทีก็ลืมไปหลายๆวัน แต่ผมก็เข้าใจได้นะครับ ว่ารายได้ของแกหายไปเกือบๆครึ่ง แถมยังต้องจ่ายหนี้สินอีกมากมาย หลังจากวันนั้น น้าก้องแกก็เริ่มรับงานหนักมากขึ้น จากที่เคยวิ่งรับงานประจำในช่วงกลางวัน แกก็เริ่มรับงานทัวร์ในช่วงกลางคืนด้วย จนบางครั้ง ผมก็ไม่รู้เลยนะครับ ว่าแกเอาเวลาที่ไหนไปนอน และมันก็มีเรื่องแปลกๆอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ผมก็สงสัยอยู่ไม่น้อย ในหลายๆ ครั้งที่มีลูกค้าเจ้าประจำมาที่ปั๊มของแก น้าก้องแกก็มักจะไล่ให้ผมเข้าไปหลบอยู่ที่หลังปั๊ม และจะออกมาได้ก็ต่อเมื่อ ลูกค้าคนนั้นได้ออกไปแล้ว ในช่วงเย็นวันหนึ่ง หลังจากที่รับส่งคนงานในเที่ยวสุดท้ายเสร็จ ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ6 โมงเย็นเศษๆน้าก้องแกก็ได้รับงานด่วนเข้ามา ได้ครับ ยินดีครับ ทุ่มตรงเดี๋ยวผมไปรับที่หน้าบ้านพักคนงานนะครับ เสียงของน้าก้องตอบกลับปลายสายด้วยความดีใจ วันนี้โชคดีว่ะ ได้งานอีกต่อหนึ่ง ไปส่งคนงานที่บ่อพลอย คำพูดของน้าก้อง มันทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก เพราะบ่อพลอยที่เราจะไปนั้น มันห่างออกไปเป็น100 กิโลเมตรเลยทีเดียว แถมเส้นทางก็ยังทุลักทุเล แล้วยิ่งถ้าฝนตกก็อาจจะได้นอนกินข้าวลิงข้างทางเลยก็เป็นได้ แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้พูดอะไรออกไป แกก็น่าจะคาดเดาคำพูดของผมได้ เอานะ เสี่ยแกให้พิเศษอยู่แล้ว เดี๋ยวข้าแบ่งให้เองเยอะๆเลย แล้วน้ากล้องไหวเหรอครับ เมื่อคืนก็วิ่งรถกันทั้งคืน แทบยังไม่ได้นอนเลย ผมถามน้ากล้องออกไปด้วยความเป็นห่วง ก็เพราะว่าคืนก่อนหน้านั้น ผมกับน้ากล้อง ก็เที่ยวรับพนักงานที่ทำโอทีในกะดึกกันทั้งคืน ซึ่งผมเป็นแค่เด็กรถ จะหาจังหวะงีบตอนไหนก็ได้ แต่น้ากล้องน่ะสิครับ แกแทบจะยังไม่ได้นอน และแกก็ไม่สนใจคำพูดของผมนะครับ และด้วยความที่ไม่มีอะไรทำ ผมกับน้ากล้อง จึงไปที่หน้าบ้านพักของคนงานก่อนเวลาพอสมควร และแกก็จอดที่ร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่ง แล้วก็สั่งข้าวมากินกันคนละจาน ซึ่งในระหว่างที่กินนั้น ผมก็เห็นแกมีอาการกระสับกระส่าย ลุกลี้ลุกลน ครั่นเนื้อครั่นตัว เหมือนจะเป็นอะไรบางอย่าง แล้วผมก็เห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ขับมาจอดข้างๆรถบัสของแก ซึ่งผมก็จำได้ ว่าเขาคือลูกค้าประจำที่ปั๊มหลอดของน้ากล้อง แล้วน้ากล้องกับลูกค้าคนนั้น ก็เดินขึ้นไปบนรถบัสด้วยกัน ก่อนที่จะลงมาในเวลาไม่นานนัก แล้วก็แยกย้ายกันไป เอ็งกินเสร็จหรือยังวะ ถ้าเสร็จแล้วก็รีบไปกันเถอะ แล้วของน้ากล้องยังไม่ได้กินเลยนะครับ ช่างแม่งเหอะ ข้าไม่หิว หลังจากบทสนทนาของผมกับน้ากล้องจบลง ผมก็รีบให้เจ้าของร้าน ห่อข้าวใส่กล่อง แล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถตามน้ากล้องไปทันที ในตอนนั้น น่าจะเป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มตรงพอดี น้ากล้องแกก็ขยับรถไปที่หน้าบ้านพักของคนงาน ซึ่งคนงานก็ยืนรอกันอยู่แล้วนะครับ แล้วผมก็ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยตามปกติ โดยนำของชิ้นใหญ่ๆ เก็บไว้ที่ห้องเก็บของด้านล่าง แล้วก็จัดแจงดูแลที่นั่งจนเรียบร้อย ซึ่งทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดี ไม่ได้ผิดปกติอะไร แต่ก็ยกเว้นสิ่งหนึ่งครับ ที่มันไม่ปกติ และสิ่งนั้น ก็คือน้ากล้องนั่นเองครับ น้ากล้องมีอาการที่แปลกไปอย่างเห็นได้ชัด เท่าที่ผมนับดู แกไม่ได้นอนมาเกินกว่า36ชั่วโมงแล้ว อีกทั้งข้าวปลาก็กินบ้างไม่กินบ้าง แต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง และด้วยความที่เป็นเด็ก ก็ทำให้ผมพูดอะไรไม่ได้มากด้วย ตลอดเส้นทางที่น้ากล้องขับรถไปบ่อพลอย ผมก็ได้แต่ภาวนาให้ไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น แล้วน้ากล้อง แกก็เริ่มขับรถเร็วกว่าปกติ น้องครับ พี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อย เสียงของผู้โดยสารท่านหนึ่ง ซึ่งแกก็น่าจะเห็นถึงความผิดปกติ จึงเรียกผมไปถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีอะไรหรอกครับพี่ น้าแกมืออาชีพอยู่แล้ว พี่จะได้ไปถึงกันไม่ดึกมาก ผมก็ได้แต่ตอบไปเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนได้รู้สึกสบายใจ หลังจากที่เราเข้าไปถึงบ่อพลอย ทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดีครับ คุณรุตครับ ทางลัดออกจากบ่อพลอย ไปทางไหนเหรอครับ เสียงของน้ากล้องได้ถามขึ้นกับผู้โดยสารคนหนึ่ง ซึ่งท่าทางจะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว อ้อมไปทางด้านหลังเลยครับ ปกติเอาไว้วิ่งรถบรรทุกไปเหมือง แต่ก็เลิกใช้ไปแล้ว คุณก้องอย่าไปเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะหลงได้นะครับ แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ น้ากล้องขับรถไปตามเส้นทางลัด ตามคำบอกเล่าของคุณรุตจริงๆ โดยที่ไม่สนคำเตือนแต่อย่างใด โห อย่างกับคนละโลกเลยนะก้อง ผมอุทานขึ้น ด้วยความรู้สึกที่ขนหัวลุกไปหมด แม้จะผ่านมาแค่ไม่กี่ร้อยเมตร แต่ทุกอย่างมันก็ดูน่ากลัวไปหมด มันเป็นทางดินแคบๆ ที่พอดีกับรถบรรทุกในเมืองเท่านั้น โดยที่สองข้างทางเป็นป่า มีหญ้าสูงท่วมหัว สูงจนถึงหลังคารถบัสเลยนะครับ นักกล้องแกก็ขับรถไปเรื่อยๆ ซึ่งเส้นทางมันก็คดเคี้ยวไปตามแนวของภูเขา ซึ่งเส้นทางข้างหน้าก็มองเห็นได้แค่ระยะไม่กี่เมตรเท่านั้น จนผมก็ไม่รู้แล้วนะครับ ว่าเรากำลังอยู่ตรงไหนของบ่อพลอย หรือว่าตรงไหนของเหมืองกันแน่ แล้วอยู่ๆน้ากล้องแกก็หยุดรถเสียอย่างนั้น และด้วยความที่ผมเองก็มีความกลัวอยู่ในใจลึกๆอยู่แล้ว มันก็ยิ่งทำให้ผมตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ผมเห็นน้ากล้องนั่งโต๊ะแข็งทื่ออยู่ที่เบาะคนขับ แกมองตรงไปข้างหน้า โดยที่ตาแทบไม่กระพริบ เอ็งมาขับแทนข้าก่อนได้ไหม เอ็งก็ขับรถเป็นนี่น้ากล้องพูดขึ้น พร้อมกับขยับตัวออกจากที่นั่งแบบช้าๆ ผมเห็นตัวของน้ากล้องสั่นไปหมด หน้าของแกซีด ปากแห้ง พร้อมกับเหงื่อที่ออกมาเต็มหน้าของแก แล้วแกก็จ้องตาของผม ข้าขับไม่ไหวแล้ว มันอยู่เต็มไปหมดเลยวะ เอ็งเห็นไหมวะ ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวข้าขอไปนอนสักงีบก่อน เมื่อผมได้ฟังสิ่งที่นักกล้องพูด มันก็ทำให้ผมขนลุกเลยนะครับ ผมไม่เข้าใจว่านักกล้องเห็นอะไร ก่อนที่แกจะเอื้อมมือไปปิดสวิตช์กุญแจเพื่อดับเครื่อง แล้วก็ส่งกุญแจมาให้ผม ซึ่งผมก็พยายามทำความเข้าใจนะครับ ว่าร่างกายของแกก็คงจะถึงขีดสุดแล้ว แกคงจะไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วผมก็เห็นแกเดินตรงไปที่เบาะหลังสุด พร้อมกับดึงหมอน ดึงผ้าห่มลงมาจากที่เก็บของด้านบน แล้วแกก็ล้มตัวลงนอนที่เบาะหลัง ซึ่งผมก็ได้แต่คิดในใจ ว่ามันก็คงดี ที่แกจะได้พักผ่อน ดีกว่าขับไปเรื่อยๆ แล้วจะเกิดเหตุที่ไม่คาดคิด แต่มันก็คงจะดีกว่านี้ครับ ถ้าแกไม่จอดเอาไว้ในที่ที่น่ากลัวแบบนี้ ตอนนี้มันก็เหลือเพียงแค่ผมกับความมืด ที่มีเพียงไฟหรี่สีฟ้า ที่อยู่ตามเพดานของรถเท่านั้น แม้จะมองผ่านกระจกออกไปข้างหน้า ก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ และในตอนนั้น ผมก็คิดได้เพียงแต่ว่าการนอนหลับเท่านั้น ที่จะช่วยให้ผมผ่านค่ำคืนนี้ไปได้เร็วที่สุด แล้วผมก็เลือกที่จะล้มตัวลงนอนตรงที่ว่างข้างๆคนขับ จนกระทั่งผมเริ่มที่จะรู้สึกเคลิ้มอยู่ในอาการกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองผมอยู่ เฮ้ย ใครวะ ผมอุทานขึ้นหลังจากที่ผมลืมตาขึ้นมา เพราะว่าผมเห็นหน้าของผู้ชายสีดำๆคนหนึ่งกำลังแนบอยู่ที่กระจกด้านหน้า ก่อนที่มันจะถอยหลังและหายเข้าไปในความมืด ผมได้แต่นั่งอึ้งอยู่แบบนั้น ทั้งๆที่ผมเองก็กลัวจนแทบฉี่จะลาด ซึ่งผมก็มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าผมไม่ได้ตาฝาดหรือคิดไปเอง เพราะว่าที่กระจกหน้ารถมันยังมีคราบไอ้น้ำเป็นรูปหน้าคนอยู่อย่างชัดเจน น้ากล้องน้ากล้องครับน้ากล้องครับ ผมพยายามตะโกนเรียกน้ากล้องที่นอนอยู่ด้านหลัง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา เพราะแกก็คงจะหลับสนิทจริงๆเชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรอีกวะเนี่ย ผมอุทานขึ้นมาอีกครั้ง เพราะว่าผมได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะกระจก มาจากประตูทางฝั่งซ้าย และเมื่อผมหันไปดู มันก็ไม่มีใครเลยนะครับ มีแต่พงหญ้าที่สูงท่วมหัวเท่านั้น ผมได้ยินเสียงฝีเท้ามากมาย มันมาจากทุกทิศทุกทาง มันเหมือนกับมีคนหลายๆคน เดินวนอยู่รอบๆตัวรถ มันทำให้ผมหลอนจนแทบจะเป็นบ้า แล้วผมก็คิดว่า ถ้าหากผมยังอยู่เฉยๆแบบนี้ ผมคงจะต้องตายแน่ๆ ผมจึงทำใจดีสู้เสือเอาไว้ แล้วกระโดดลงไปตรงที่นั่งของคนขับ ใช่แล้วครับ ผมพยายามจะขับรถบัสคันนี้ ออกไปจากที่ตรงนี้ให้ได้ แต่แม้ว่าผมจะพอขับรถเป็นอยู่บ้าง แต่รถกระบะกับรถบัส มันก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะว่าแค่เกียร์ มันก็ต่างกันแล้ว ผมพยายามคลำหาสวิตช์ไฟ จนไปเจอเข้ากับสวิตช์ตัวหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นไฟหรี่ และเมื่อผมกด มันก็เป็นไฟหรี่จริงๆครับ มันเป็นไฟที่คล้ายๆกับไฟตัดหมอก ที่ส่องตรงไปข้างหน้า แต่ด้วยความที่มันไม่ใช่ไฟหลัก มันจึงส่องไปในทิศทางที่ไม่สูงมาก แล้วสิ่งที่ผมเห็น มันก็ทำให้ผมแทบเป็นบ้าไปเลยครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ผมเห็นขาท่อนล่างของคนเป็นสิบสิบคน ยืนเรียงกันอยู่ที่หน้ารถของผม ขาทุกคู่มีสีดำสนิททั้งหมด มันยืนนิ่ง โดยที่ไม่ขยับร่างกายเลยแม้แต่น้อย ถึงตอนนี้ ผมก็ตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าอะไรมันจะเกิด มันก็ต้องเกิด ผมบิดกุญแจสตาร์ทรถทันที แล้วทันทีที่เครื่องติด ไฟหน้ามันก็ติดขึ้นมาด้วย แล้วคราวนี้ต้องบอกเลยครับ ว่าผมถึงกับปัสสาวะราดของจริง ผมเห็นคนตัวสีดำสนิท ลักษณะเหมือนกับคนที่ถูกไฟคลอก ยืนอยู่ข้างหน้าผมมากกว่า10 คนเสียด้วยซ้ำบางคนก็รูปร่างไม่สมประกอบ บางคนก็แขนขาด้วน บางคนก็เกรียมจนเหลือแต่กระดูก บางคนก็ไม่มีหัว และสายตาของพวกมันทั้งหมด ก็มองมาที่ผมเป็นทางเดียวกัน และด้วยความบ้าคลั่งของผมในช่วงเวลานั้น ผมจึงกดแตรแบบไม่คิดชีวิต ซึ่งแตรของรถบัสก็ต้องบอกเลยครับ ว่ามันดังจนแทบจะข้ามตำบลได้เลยทีเดียว และทันทีที่ผมกดแตรลงไป มันก็ดูจะได้ผลอยู่นะครับ พวกร่างสีดำที่ยืนอยู่ตรงหน้าของผมทั้งหมด มันก็ค่อยๆหายไป แต่การหายไปของพวกมันนั้น มันไม่ได้หายไปเฉยๆ มันค่อยๆแยกย้ายกันเดินเข้าไปในป่าข้างทาง และหายเข้าไปจนครบหมดทุกตน หลังจากที่ผมอึ้งกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ผมก็พยายามตั้งสติ พยายามเข้าเกียร์ผิดๆถูกๆและเคลื่อนรถออกจากที่ตรงนั้นให้เร็วที่สุด ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะทุกครั้งที่ผมเหยียบคันเร่ง เครื่องมันก็จะดับ และไฟหน้าก็จะดับลง และเมื่อผมติดเครื่องขึ้นมาอีกครั้ง พอไฟหน้าติด ผมก็จะเห็นร่างสีดำทำท่าเหมือนจะโผล่ออกมาจากป่าข้างๆอีกครั้ง และเมื่อผมจับจังหวะได้ ผมก็รีบขับออกมาด้วยความเร็วที่ไม่มากนัก ผมเห็นดวงตานับสิบสิบคู่ มันเป็นดวงตาสีแดงกร่ำกำลังมองผมอยู่ข้างทาง และเมื่อผมขับมาไม่น่าจะเกิน5 กิโลเมตร ผมก็เจอกับเส้นทางที่เป็นทางโค้ง ซึ่งมันก็บีบหัวใจของผมมากเลยนะครับ เพราะว่าทางด้านขวาด้านในของโค้งนั้น มันเป็นเหวลึกลงไป ซึ่งถ้าผมพลาด ผมกับนักกล้อง ก็คงจะได้เฝ้าที่ตรงนี้ไปอีกนานแสนนาน เฮ้ย ใครอีกวะเนี่ย ผมอุทานขึ้น เพราะว่าผมเห็นชายแก่คนหนึ่งกำลังนั่งยองๆ โดยที่ในมือถือเบ็ดตกปลา และหย่อนลงไปในเหวลึกนั้น ซึ่งด้วยจิตสำนึกของผม ผมมั่นใจได้เลยครับ ว่าแกไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เพราะคนที่ไหนจะมานั่งตกปลาในที่แบบนี้ แล้วอีกอย่าง ไฟหน้ารถที่ตกกระทบกับร่างของแก มันก็ไม่มีเงาเลยนะครับ และเมื่อผมกำลังจะขับผ่านร่างของแกไป แต่ก่อนที่จะถึงตัวของแก แกก็ทำในสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้น ชายแก่คนนั้น แกก็โยนเบ็ดตกปลาทิ้ง แล้วก็กระโดดเข้ามาขวางรถของผมเลยครับ แม้ว่าผมจะตกใจกลัวอย่างสุดขีด แต่ในวินาทีนั้น ผมก็ตายเป็นตายแล้วครับ ผมไม่เบรก และขับชนเข้ากับสิ่งนั้น และทันทีที่ชน ชายแก่คนนั้นก็กลับหายไปเฉยๆ ไม่มีแรงถูกกระแทก ไม่มีเสียงของการชนแต่อย่างใด หลังจากที่พ้นโค้งมาได้ มันก็ทำให้ผมกล้าที่จะเหยียบคันเร่งมากขึ้น แต่ก็ยังไม่น่าจะถึง100 เมตรเลยนะครับ ในขณะที่ผมใช้ความเร็วอยู่พอสมควร ผมก็เห็นเงาดำเงาหนึ่งกำลังอยู่ตรงหน้า ซึ่งมันเป็นเงาดำที่สูงถึงตัวรถ จนผมต้องเหยียบเบรกอย่างกระทันหัน มันไม่ใช่ผีครับ มันคือต้นไม้ มันเป็นทางตันครับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของผมตอนนี้ มันเป็นป่าที่รกไม่ต่างกับข้างทาง เส้นทางที่ทำเอาไว้ มันสุดอยู่แค่นี้แล้วครับ ผมไปต่อไม่ได้อีกแล้ว ส่วนเรื่องที่จะกลับรถ ยิ่งไม่ต้องคิดเลยครับ เพราะทางมันแคบชนิดที่ว่า รถจะสวนกันก็ยังไม่ได้เลย หากจะถอยหลังกลับไป ผมก็คงจะตกเหวแน่ๆ แล้วผมก็ได้ยินเสียงรถคันหนึ่ง ขับมาจอดที่ด้านหลัง ก่อนจะมีเสียงฝีเท้าของคนอีกประมาณ 4-5 คนวิ่งลงมา คุณก้อง คุณก้อง เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผมได้ยินเสียงของผู้ชายคนหนึ่ง กำลังตะโกนอยู่ที่ประตูทางฝั่งซ้าย และเขา ก็คือคุณรุตนั่นเองครับ คุณรุตก็คือผู้โดยสารที่เป็นคนบอกทางลัดให้กับนากล้อง เอาน้อง เป็นอะไรหรือเปล่า เปิดประตูหน่อย คุณรุตบอกให้ผมเปิดประตูทันทีที่รู้ว่าผมไม่ใช่นากล้อง ผมพยายามตั้งสติ คลำหาสวิตช์ปลดล็อกประตู ผมก็บอกแล้ว ว่าอย่ามาอย่ามา ดีที่ไม่เป็นอะไรไป คุณรุตแกก็บ่นใส่ผมทันที ที่แกขึ้นรถมาได้ แล้วก็รีบเดินไปที่หลังรถ ผมเห็นคุณรุตตบหน้านากล้องอย่างรุนแรง หลายต่อหลายครั้ง ก่อนที่แกจะหันกลับมาถามผม นี่คุณก้องแกใช้ยาไปเยอะแค่ไหน แล้วเองใช้ด้วยหรือเปล่า ยาอะไรครับ ผมตอบกลับไปด้วยความมึนงง เพราะผมก็ไม่รู้จริงๆว่าคุณรุตแกหมายถึงอะไร แกไม่มีชีพจรแล้วนะ คำพูดของคุณรุต มันทำให้ผมรู้สึกอึ้ง และร้องไห้ออกมา เพราะมันทำให้ผมรู้ว่า นากล้องแกตายแล้ว ผมเดินไปดูนากล้อง ซึ่งสภาพของแก มีน้ำลายไหลออกมาจากปาก เนื้อตัวเริ่มแข็ง นิ้วมือและนิ้วเท้า หงิกเกร็งไปหมด และหลังจากนั้น คุณรุตแกก็ได้บอกผมระหว่างทางที่พาผมออกมา ว่าแกได้ยินเสียงแตรรถ แกเลยนึกเอะใจขึ้นมา จึงชวนลูกน้องออกมาตามหาผมกับน้ากล้อง และแกก็บอกอีกอย่างนะครับ ว่าที่ผมเข้ามาเจอทางตัน ก็เพราะว่าผมเข้ามาผิดทาง ซึ่งผมก็ไม่สนแล้วครับ จะยังไงก็ช่างมัน และนั่น ก็เป็นรถบัสเที่ยวสุดท้ายของผมกับน้ากล้อง มันเป็นเรื่องราวที่จบไม่สวยเลยจริงๆและผมก็มารู้ทีหลัง หลังจากที่จบเรื่อง ว่าน้ากล้องแกน็อกยาครับ แกใช้ยาเกินขนาด ทำงานจนหามรุ่งหามค่ำ ไม่ได้พักผ่อน ซึ่งผมก็คิดเอาเองนะครับ ว่าแกคงจะรับยามาจากลูกค้าประจำของแก เพราะว่าหลังจากนั้น ผมก็ไม่เคยเห็นลูกค้าประจำคนนั้นอีกเลย ซึ่งผมก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับ ว่ายาเสพติดมันช่วยเราในช่วงแรกเท่านั้น และในบั้นปลาย ทุกคนก็คงมีจุดจบไม่ต่างกับน้าก้อง ส่วนผมกับแม่ เราก็ย้ายที่อยู่กันเลยนะครับ แล้วผมก็เลิกทำงานเกี่ยวกับรถทุกชนิด และตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ผมทำบุญ ผมก็จะนึกถึงน้าก้องอยู่เสมอ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่แกก็เป็นผู้มีพระคุณกับผมมากๆคนหนึ่ง จะเรียกว่าเป็นพ่อคนที่สองของผมเลยก็ว่าได้ และเรื่องราวทั้งหมด ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ